คนกลางทำไม่ได้แน่นอนลูก เดี๋ยวผมโดนขาดกับบอยตรงนี้แหละ
โอ
โอ้ย
้ย
เหี้ยใหญ่ด้วย
ฟาด
ลืมส่งไอ้เหี้ยลืมไป
โอ้โห มีไซส์ด้วยอ่ะ
เออ ลืมไปว่าเหยื่อมันตัวใหญ่
เออ อุ้ย
โอ้ยถอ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 ยไปพี่เอาแน่
อุ้ยออกมานี่แล้วออกมานี่แล้ว
โอ้โหถอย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 ้
อุ ยออกมานี่แล้ว
โอ้โหครับ
ดุด้วย
เข้าฮะ
ดุซะด้วย
ดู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 
โอ้ดันออกมานี่มุ
ไอ้เหี้ยกัดไม่โดน
ดใต้นี่ออกมาเลย
แต่กัดของผมโดนแล้วนะ
อืม
ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วต้องกล้องแล้วกู ไม่ได้แล้วกูไม่ได้งานได้ว่ะเมื่อกี้ได้งานป่ะ
<laughs> ได้ได้
ส่งมาให้ด้วยนะรอบเนี้ย
เอ้ย <laughs>
พี่ปุ้ยกำลังจะหาปลาชะโดตัวแรกหรือจะขาดครับ ครับคุณสุภโชคช่วยตอบทีครับ
น่าจะขาด
เฮ้ย
<laughs> ไม่น่ารอด
ไปด้วยนะประมาณนี้
ดูสภาพแล้วไม่น่ารอดครับ
คุณจับแล้วกดตีกับปูเลย จับช่องไว้ได้ปะเนี่ย
นั่นไงท่อไง ที่มีท่อนะ
แต่เมื่อกี้มันข้ามไปฝั่งพี่ปุ้ยเลยนะ
เออ
ดู
ข้ามมาช่องนี้เลยอ่ะ
มันเต่าอีกเป็นพาน
อืม
นะ
อืม นี่ไงอยู่ละอยู่ละ
ดี ใหญ่ด้วยพี่ใหญ่ใหญ่ โอ้โหขาด
ขาด เรียบร้อย รู้เรื่อง
เต่าในเต่าใน
รู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
ดุจริงอีตัวนี้
เต่าใน
ดุจริงโดนเสาใน
ผมพยายามจะล้างให้มันพ้นเต่าในแล้วค่อยกดตีมัน
เออ เออ กะจะล้างให้มันขึ้นมาก่อนใช่ไหม
เออ
ดุว่ะ ตัวนี้แม่งดุจริง
คงไม่ดูแล้วแหละ เจ็บเลยอะ
ไม่ดุเหรอ <laughs> เอาพันสาย
ไม่ต้องพันนะพี่มีอีกรอบตัว
เดี๋ยวก็ตีไม่เข้ามืออีก
เออตีได้ไม่เป็นไร ปวดหัวทำไมอ่ะ
<laughs>
ทำไมมึงไม่มากัดข้างนอกเหมือนผมตีวะ
ครับพี่ได้บ้างยังครับพี่
ยังเลยครับ
ยังเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าเกี้ยที่ผมมันกัดผมว่าผมคอช้านะเว้ย
อืม
จริงแต่ว่าไม่อันตรายเลย
อืม อืม
นะ
อืม อันตรายมาก
นั่นไงพี่
อืมอืมอืมใช่เลยใช่เลย
ใหญ่แล้ว นั่นแหละ
คนละตัวกันนะ
ฮะ
คนละตัว
ใช่เหรอพี่
เออคนละจุดไอ้ในตรงนั้นมันได้เลยท่อไปแล้วนี่เราเพิ่งอยู่ตรงนี้เอง ตรงเมื่อกี้มันเลยท่อ PVC สีน้ำเงินไปแล้ว นั่นแหละช่องนั้นน่ะ
ตกมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่รุ่นพวกเราอ่ะ
ตอบสกิปปิ้งนะครับ
<laughs> ตะเก็บปิ้งเหรอ3
อ๋ อ
ปี
ถ่ายไปลงไหนครับเนี่ย
ลง YouTube เนี่ย
ช่องอะไรครับ
Pui Fly Fishing
อะไรนะครับ
Pui Fly Fishing
อุ้ย ไฟ
อืม
นี่เฟิร์สชัวร์เลย นิดเอาออกคลิปได้แล้วครับ
ครับ
นี่
<laughs>
เฮ้ยใหญ่เหรอ
อืม
นี่วันนี้เรียนเขาแต่อะไรพี่ ลงคลิปมาไหนครับ
อืมน่าจะพรุ่งนี้
โรงเรียนพฤหัสคุณไม่ใช่โรงเรียนชุมนุม เฮ้ย
น่าจะพรุ่งนี้กลางคืนอ่ะ
อะไรครับ
พรุ่งนี้กลางคืน
รอพฤหัส
แล้วไม่หนูได้ปลา
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs> รอมันกัดอยู่เนี่ย
เคยได้ไหมครับ
เคย
ตัวใหญ่ไหมครับ
7 โล
โอ้7 โล กัดนะเนี่ย ไม่ใหญ่
เอาทีเดียวไอ้เอาทีเดียวเรือล่มเลย
ไม่เดี๋ยวไม่จม
จะไป
ไปไหนไปเลยไว้ตัวเมื่อกี้อะ
ในเรือ
หายไปเลยเว้ย หายไปอยู่ช่องไหนแล้ววะ เรียนที่นี่ต้องนอนนี่ปะ ต้องนอนประจำนี่เลยใช่ไหม
ของที่กับเบียร์
อ๋อ
สัปดาห์นี้
สองอาทิตย์กลับบ้านที
ส่วนใหญ่จะเป็นสอง
อ่า
อย่าปลอมอะไรครับ
<laughs>
เล่นหายเลยพี่
อืม เหยื่อมันหนักอ่ะ
โอ้ยไม่โดน้
อุ ย
อุ้ย
เฮีย กัดไม่โดน
รู้ จับไว้
เหมือนออกขวาว่ะ เหมือนออกขวา เหมือนออกขวาเมื่อกี้เนี่ย
มันก็เป็นช่องรับซื้อปลาไงวะ
อืม อืม จะตียังไงอะนะ ลองไหม
ฮะ
จะลองไหม
ได้หมดอ่ะปลาใช่ไหมเมื่อกี้
ปลา
ปลาช่อนหรือชะโด
ไม่แน่ใจแต่ตัวใหญ่อะคือเกินโลแน่ๆ
เหรอ
ไม่รู้ช่อนหรือชะโดแต่เกินโลแน่ๆ
แล้วจะตียังไงอ่ะ
ให้ดู
ว่ามันออกมานะ
ก็ต้องตีตรงลูกจากอะ เผื่อมันพุ่งออกมาตีไปหาลูกจากอะ
กัดลูกปลาใช่ไหมเมื่อกี้
เออกัดลูกปลา
กัดอยู่เหลี่ยมในเลย แม่งได้งานไปแล้วด้วยมั้ง
เข้าไปแล้วยังไง เอาเว้ยไอ้เหี้ย
ใหญ่ด้วย
เอาเว้ย <laughs> ไม่เสียแรงที่ย้อนกลับมา <laughs> เฮ้ยนึกว่าปลาช่อนใหญ่เงี้ย เอาวะลอยกันยังดีวะ เอาเหยื่อเหี้ยหลุดไปเลย
อือหือ
ยิงมีน้อยๆอยู่ ต้องไปขอเจ้าของเหยื่อกันเนี่ย
เจ้าของเหยื่อแม่งก็ช่วงนี้ติดแต่นั่นอะ ติดแต่จิ๋มอะ
<laughs> ติดแต่จิมอ่ะ
ไม้เดียวจริงๆอะ
คือแฟนชื่อจิม
แฟนชื่อจิ๋ม
อ๋อโอเคโอเค
แฟนชื่อจิ๋ม
เดี๋ยวเด็กมันจะเข้าใจผิด
เดี๋ยวเด็กมันจะเข้าใจผิด
<laughs> ทะลุทะลวง
เฮีย ถ้าทักษะไม่ถึงเป็นไง
<laughs>
ไม่มีปัญญาจะแดกอะ
มันไม่ออกจริงนะ
มันไม่ออก
ย้ายไปถึงก็ไม่ออกจริงอะ
ไม่ออก
อ่ะ
ไปแล้วตัวนี้ปล่อยนะครับ
ไปนะครับ
เวฟ
นึกว่าได้งานมาแล้วเห็นฮุบอยู่ย้อนกลับไปตีไม่เสียแรงเนาะ
เออ
<laughs> เล็กใหญ่น้ำหนึ่ง
นึกว่า3 โลเฮียกัดสักโอ้โหกัด
<laughs> กัดตะตบโครมเลย
เต็มที่
ข้างหน้าสวย อะไรวะ ทำไมวันนี้ไม่เจอเลยวะครับ กระทรงกระสูบ เหี้ยวันนั้นเจอตั้ง5-6 ตัวไล่ฮุบลูกปลาตับตับเลยนะ นี่ไม่เจอเลยเว้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้ว โดนเข้าแล้วเอ้ยจื้ย มาแล้วครับ <laughs>
เออ เอาว่าอย่างน้อยก็มีปลาขึ้นเรือแล้ววะ
เออ
จับดีๆจับดีๆถือดีๆ
เป็นเลิก เอาเลิกเอาชัยไว้ก่อน
ถือดีๆฮะ
<laughs> เอาเลิกเอาชัยไว้ก่อนครับ
เออ
<laughs>
ลำโพงแม่งลั่นหูอย่างนี้เลยอ่ะ เปิดเพลงทีนี่แม่งแบบโอ้โหอย่างกับงานวัดอ่ะ
อืม
เออ ตอนนั้นผมหาประกันเรือให้แก
เออ
หายังไงก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่มี
ไม่รับ
ไม่รับ ประกันได้แต่ประกันตอนที่อยู่บนเทรลเลอร์
เออ
อันนั้นทำได้เป็นเหมือนคล้ายๆประกันท้องถนนเนี่ย
เออเออ
แต่เวลาเรือลงน้ำแล้วไม่รับประกัน
เลอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีรับประกันเจ้าไหนรับเลย
เออ ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
กลัวกลัวเจ็บ
คันเบ็ดนี่คันเบ็ดถ้าวางแล้วไม่เอาอะไรรัดไว้นะ
อืม
บินแบบ
อือหื
<laughs>
อกี่แรงวะเนาะ
ฮะ
กี่แรง
250ไง
โอ้
2 ตันกว่าเรือลำนึงอะ
เหี้ย
โคตรใหญ่อะ
จะหนักกว่ากระบะอีกอะ
เออ ท็อปที่สุด ท็อปที่สุด ของเรือในยุคนั้นแล้วอ่ะ
อืม โอ้ยเหี้ยเรือหนัก2 ตันกว่าไอ้สัตว์
ก็แกบอกว่าเนี่ยรุ่นเนี้ยประเทศไทยมีอยู่2 ลำมีที่แกกับอีกที่ลำที่ใครไม่รู้
โดนแล้ว
ใช่เหรอ
โดนอืม
วัดได้วัดเปล่า โอ้โห
เล็กจัด
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายถ่าย มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจอ่ะ
เออ เออทำไมผมไม่ซื้อสปูนมาแล้วก็ไม่ใส่ก็เอามาตกกับพี่ปุ๋ยก็ยังดีนะแก้เครียดนะ
เออ
ฮะ
ช่วงรอเวลาเนี่ย
เออ